ນີ້ກໍເປັນມາຮອດເຮືອນພະຕູ້ເນາະ ເພິ່ນເປັນທີ່ວ່າມູນເດີມຂອງໄທພວນ ແລ້ວຈະມາໃຫ້ເພິ່ນເລົ່າເລື່ອງປະຫວັດການເປັນມາ ຫຼືວ່າກອນເຊີ້ງບັ້ງໄຟ ບ່າວສຽງແຄນໄທພວນກໍມາຮອດເຮືອນເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນມາຮອດເຮືອນເພິ່ນ ເພິ່ນຄ້ອມພໍດີຢູ່ນີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາພົບເຜົ່າເນາະ ເພິ່ນທີ່ວ່າເປັນມູນເດີມ ແລ້ວຈະມາຖາມເພິ່ນເນາະ ເพิ่นຊື່อันเลยตัวอันเลยถ้าเป็นมูลจะมาถามเรื่องกรเนาะให้เพิ่นเป็นมีบทกลที่ว่าเซิ้งบั้งไฟแบบดั้งเดิมไทยพวนเฮาแล้วก็มื้อนี้ก็ได้มาพบประตูนี่แล้วมาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพ่อเสื้อเลย
ชื่อเสียงวงศรี
เสื้อเสียมวงสีเนาะ
เนาะ
อืมอยู่บ้านเลยนี่
อยู่บ้านยาย
อยู่บ้านยายเฮานี่เนาะ
เมืองภูกูด
อยู่เมืองภูกูด
คุ้มห้า
คุ้มห้าบ่
เจ้า
โอ้แล้วแม่นเพิ่นแล้วมันมีกรเดิมเนาะแล้วจิเพิ่นเพิ่นเล่าให้ฟังว่าซิซะ
เออ
เพิ่นเล่าอันกรให้ฟัง
เออก็เล่าอันถามบั้งไฟนี่ก่อนเนาะ
เออเว้าเรื่องบั้งไฟนี่นะ
เออ
แบบดั้งเดิมไทยพวนเฮาแต่ก่อนๆมาซิซะ
แปลว่าเฮาเห็นผามเรียบผามไปเฮาแบะบั้งไฟไปไปถามเอาไปแหย่เสือผู้สาวอยู่ผามหั่นเฮาว่าบั้งไฟอ้ายสิขึ้นบ่มันว่า
อืม
คันว่าเขาว่าขึ้นเนี่ยแม่นเขาว่าสาวสั่งตอบไอ้ขอบใจหลายสาวซื้อขายให้ได้เงินล้านสาวอยู่บ้านไอ้หักไปล้มขอให้สมใจนางคิดไว้สาวอยากได้คืออ้ายจังเอาโฮโฮฮิว
นี่นะแม่นหลังจากที่ถือผาหน่อยเนาะ
เออ เออ
อยู่ผามัน
อยู่ผาม
ผามผู้หญิงกันดิ
เออผามผู้หญิง
เออ
เออวันนี้ตัวที่สองอีกบังไฟอ้ายสิขึ้นบ่พี่คันพี่ผู้สาวตอบว่าขึ้นนี่สาวสั่งตอบไอ้ขอมอบพรดีแนวบ่มีบ่เอามาว่าเหลียวบึงหน้าทรงจืดทรงจางสาวคำนางเอาผัวแล้วบ่เอาแล้วก็ขอเฮอมีไซอยู่ดนไปให้มีลูกน้อยงามคือค่อยสุมเจ้าจริงเอาโฮโฮฮิว
อันนี้เป็นก่อนที่ว่าหลังจากถามผู้สาวเนาะ
เออถามผู้สาว
เอาคือพรบ่นี่
อืมไม่ว่าเฮาแม่นแหละ
แม่นแล้วเนาะคือพรนี่
เออพรแหละคันว่าเขาว่าเขาแบะบังไฟไปแล้วเขาไปถามอยู่ผามเขาว่าบังไฟอ้ายสิขึ้นบ่เขาว่าบ่ขึ้นวันนี้เขาว่ามันตอบบังบังไฟอ้ายสิขึ้นบ่น้องเอ้ยบ่ขึ้นว่าสิตอบบ่ถึกพาลึกพาโลพากันโสว่าบังไฟอ้ายบ่ขึ้นปั่นดืนดืนคำป่าดงไผ่จุดเอาใส่กองหดบรรยายที่เมืองผู้กูดคืนปินสุดสุดโยดของมันบึงมันผันปันหัวดินดีน้องค่อยตีตาเตอตาเทิงคืนไฟถึงพระพรหมจวนพ่ายบ่เม็ดอายเว้ายองให้น้องค่อยซ้อมโฮโฮฮิวนี่นะ
เออ
อืม
มันก่อนที่สามแล้วเนาะ
ก่อนที่สาม
เวลาเขาเบะบั้งไฟไปบ่ฮัน
เออไปบังไฟไป
เออ
วันนี้เขาว่าโอเคเขาเรียกผ่านไปนะ
เวลาเรียบผามติ
เออเออเฮาเฮาเรียบผ่านไป อืมฮะ
นั่นว่ามันเบะบังไฟกันไปอ่ะ
เบะบังไฟไปแล้วเออเออสุมสุมแบะไปก็แบะไป
ไปไปถามนี่ถามนั่นว่าซั่นๆเนาะ เออสมเบะไปก็เบะไปแม่นบ่
เออสุมเพื่อเซิงก็เซิงไป
เออ
เอออันนี้นั้น เรื่องอันนี้ก็ได้เรื่องมันหักเป็นอย่างนั้นนี่
เออ
วันนี้
หลังจากที่ว่ามันเพิ่นเอาเมื่อกี้มันสามเนาะ
อืม
บัดนี้เลยแม่นเอิ้นว่าแม่นพรตัวอันกรได้เนาะนั่นเนาะเป็นกร
เออเออเออ
กรถามถึงอันผู้สาวนี่
กินก็ อืมก่อนถึงสามผู้สาว
มันมันเพราะว่าเฮาไปแหย่เขาเนาะ
เออเป็นไง
เขาถามเฮาแล้วคือพรพร้อม
เออคือผลพร้อม
อืม
นะ อันนี้ เขาเขาว่าไปเห็นผู้สาวยันฮะโอ้สาวเฮ้ยสาวสาวเล่าระบบใหม่ เป็นนาหักไข่นาหักอาหอมไผเห็นก็ซ้อมติดตาแนมใส คันถึกตาผู้ใหญ่เด็กน้อยเฮียนนำอันนี้แม่นวัฒนธรรมของเราสร้างแต้มนายิ้มนาแย้มนาเบิกนาบาน ยามทำงานบ่หยุดบ่หย่อนซึ่งไปได้ทุกบ่อนเหตุได้ทุกอันเวียกงานสร้างสรรค์ลาตีเราเคยฮับตอน มีฮอดน้ำก้อนน้ำอุ่นอย่าทำไอขอไปอยู่นำเป็นเขยได้บ่ไอขอไปหม้อไปแว่ไปแฝง ไอเกนขอเป็นผัวแพงลูกเขยไม่เท่าเจ้าสังเม่นสังเว้าทรงข้องทรงคืออยากได้มือมาแยงมาล่ำซึ่งบ่สูงบ่ต่ำซบโกพองามน้อยใหญ่แต่ตามบ่อายบ่ยานเจ้าสังเม่นสั่งจาสั่งตาสั่งโอสั่งลมเจ้าเม่นสมยิงลาวระบบใหม่โฮโฮฮิว
นี่มันเห็นเห็นสาวถามเนาะ
เออ
เออ
อืม เขาแบบว่าเห็นสาวงามสาวเยอะหานเนี่ย
แล้วมันเป็นแหย่สาวฮ้านเขามาขายเครื่องนี่ซิซะเนาะ
เออจะหาเออขายเครื่อง
เวลาบุญกงหุดบุญนั้น นั่นนี่บุญบั้งไฟซิซะเนาะจะเว้าเรื่องบั้งไฟที่เพิ่นเขียมเอาขึ้นฮ้านสูงๆนั่นเนาะแล้วเพิ่นสิเล่าบัดนี้นะเอา
เออเออ บนบังไฟ อืม
เล่าเรื่องบั้งไฟที่เขาเขียมจุดเอาบั้งไฟค่อยหันนี่นะหรือ
เออ เออ ถามว่า เขาสิเอาบังไฟไปจุด
เออบั้งไฟไปจุด
บังไฟบังนี้โบดแม่นโบดไม่สร้างห่างไม่ห่างไม่ไผ่ใหญ่บ่น้อยเป็นธรรมดาสร้างขึ้นมาเป็นของเออวดข้างมันหนวดเหมือนดังซอยเขือง คนทางเมืองพากันย่อย่องจากเสียงคองหรือว่าเสียงกองเสียงขานน้องพากันนางึด พากันขึ้นมาได้สี่ห้ามื้อได้ลุกมือเช้าไปจูดบุญซา เขาจูดแล้วเขาก็ว่า มันบังไฟจาดเฮือแล้วบังบังไฟขึ้นเมืองบนเป็นเลขไหลห้าตกลงมาเป็นเลขไหลหกเออขึ้นเมืองบนเป็นเลขไหลห้า ขึ้นเมืองฟ้าเป็นเลขไหลหกตกลงมาเป็นเลขไหลเก้า ผู้เฒ่าผู้ผู้เฒ่าผู้น้อยม่วนซื่นสมกันโฮโฮฮิว
พอบั้งไฟขึ้นตกลงมาเนาะ
อืมอืม
แล้วมันพาเดียวคือม่วนเนาะหรือว่า
อืม
ขอน้ำฟ้าน้ำฝนนั่นแหละความหมายว่า
เออขอน้ำฟ้าน้ำฝนเลย
เออ
ขอน้ำบังไฟหมื่นบังไฟแสนบังไฟกาดบังไฟเผือกบังไฟเผือกก็ยามันแหละ
แต่ว่าอันเพิ่นเฮ็ดบั้งไฟบุญบั้งไฟนี่ส่วนหลายเพิ่นเฮ็ดเดือนเลย
มัน
ส่วนหลายมักเอ็ดไทบ้านเฮานี่
เดือนเดือนหก
เดือนหกบ่
เดือนหก
เดือนหกแต่ละปี
เออเดือนหกแต่ละปีเดือนบุญทานบาสีนี่เออ
บาซี่เอิ้นว่าบาซี่ขอน้ำฟ้าน้ำฝนแล้วแม่นคุยแล้วแม่นเดือนหกแต่ละปีเนาะ
เออ เดือนหกเดือนหก
ถ้าบุญบั้งไฟเยอะๆแล้วแม่นนี่นั่นเลย
เอาไฟเยอะมันเดือนสี่
ขออีกนะเดือนสี่เนาะ
เออเดือนสังอันนั้นนี่กองหดนี่
กองหดนี่ว่า
อืมกองหด
บุญอันบั้งไฟเยอะนะบั้งไฟก้านนะ
เออสกันอย่าแม่นเดือนสี่มันจะหัวถือผ้ากันถิ่นไปฮอดเดือนสี่เพลงไปแล้ว เขาก็วางผ้ากันถิ่นแล้วกองหดเสื้อหด
หดนั่นนะเออมันเดือนสี่เนาะ
อืม อืมเดือนสี่
อืม
อันที่ว่าจะหัวบ่มีผ้ากันถิ่นก็เดือนนี้ก็เอ็ดเดือนสามก็เอ็ด
เดือนสามก็เฮ็ดบ่
อืมเอ็ด ที่ว่าเดือน
อันนี้เลยแม่นเป็นเอกลักษณ์เนาะเอิ้นว่าขอน้ำฟ้าน้ำฝนว่าเส้นตามฮิตสิบสองตามคองสิบสี่ของพระเฒ่าบูฮานเพิ่นเคยว่าไว้เนาะ
อืม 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 อืม
อันนี้นะแม่น ที่ว่าฮีตคองประเพณีดีงามของลาวเฮาว่าซั่นซะแล้วก็แม่นบุญบั้งไฟได้แม่นแต่ละปีมันต้องบ่ได้ขาดต้องได้เอ็ดเนาะ
อืมละเอียด
เพราะว่ามันขอน้ำฟ้าน้ำฝนน้ำพญาอินทร์พญาแถนอยู่เมืองบนก็นี่ตกลงมาแล้วพอเดียวดำนาว่าซั่นซะเนาะ
อืมอืมเออ อืมอืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่นซะ
มันให้นะ
เมื่อกี้เลยมันเล่ากลเนาะเป็นกลที่เราเซิงบั้งไฟ ที่ว่าเป็นมูลเดิมเนาะพระนี้เพิ่นเล่าให้ฟังว่าซั่นซะ
ก่อนอันนี้แม่นว่าก่อนเซิงก่อน ลีนกวนม่วนอืม
เออก่อนลิ้นก่อนม่วนเนาะซั่นซะ
อืมก่อนม่วน อมพุทโธนะโมเป็นเขาคอยสีเว้าพื้นกาบหน้าโถคนพาโลมักลมไหลสู้ ผู้ใดสร้างเว้าสู้ก็มีลูกไว้อยู่ดนไปขอยาวเด่นแต่เท่าก่อนหม้อเท่าก่อนพ่อก่อนแม่ปู่ย่าตานายให้พากันอายอย่าเฮ็ดดังนี้ โฮโฮฮิว
เออนั่นมันกาบหนึ่งเนาะเอิ้นว่ามัน
อืม อืมอืม
ที่ว่าสั่งสอนว่าซั่นซะก่อนนี้เป็นสั่งสอนเด้ก่อนนี้เนาะ
อืม เออ
เป็นสั่งสอนที่ว่า คนเฮาว่าซั่นซะ ก่อนนี้บ่
อืมนั่นแหละ
อืม
มันบ่เฮ็ดอันแนว
เออแม่นแหละ
ลูกมีลูกก่อนพ่อก่อนแม่ปู่ย่าตานะ
เออนั่นแม่นตาใหญ่มันเพื่อเอ็ดเนาะความหมายว่ามันต้องได้สั่งแนวนั้นเนาะอายุพระเราได้กี่ปีก็
เออบ่บ่ บ่เอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดนี่นะ
ได้เจ็ดสิบเอ็ดปีแต่ว่าความจำยังสุดยอดได้พระเราเนาะ
<laughs> ไอ้น้อยแหละของแนวมันบ่บ่ได้จัง
อืม
บ่ได้จังหลายปีก็สี่ห้าปีก็บ่ได้ร้องเท่านึงโอ้
<laughs> เสียปีไม่ได้ลองเรียนลืมเลยเนาะ
อันนี้ก็มัน มันได้กินขายอยู่เลยก็ไปหันไปนี่เขาเขาบ่สร้างแน่คนใหม่
เออ <laughs> คนมือเลยครับฮู้เท่เนาะ
คนมือเขาบ่สร้างบ่สร้างแล้วก็เอาคนเก่าเขาไปสร้าง
อืมนั่นแหละ
ไปเซิงเฮอเขาฟัง
อืม ซึ่ง มันมันมูลเดิมอันนี้เนาะเขาจะเล่าเรื่องก่อนบ้านเนาะอันนี้เนาะบ้าน
ครับ
เป็นบ้านไล่เป็นบ้านเลยซะ
ไล่ <coughs> มันแต่ว่าก็มันก็ ซับนี่ซับเนื้อได้บางก็ได้มันก็บ่ติดต่อกัน
เออแต่ว่าจำได้ดีได้แต่ละบ้านเขาจะเล่าฟังเนอะ
เออ เพราะว่า กบมันแม่น ลัดห่วงปูปลาเนาะนาทางท้ายเวียนท้ายและสิ่งบรรเลงนครบ้านมวนบ้านห้างบ้านแก้วสะคายบ้านยายบ้านโถดบ้านโทษบ้านงันบ้านปันเจียงบัว บ้านงัวบ้านเจ้าบ้านเขาแข่งขานน้ำหาบ้านหานบ้านล่วงบ้านขวางน่ะแมนบ้านแปนเปียงแสนบ้านแปนสองหักบ้านทักไข่เล็กติดกันไปย่างๆบ้านอ่างไข่คำแนบนำมาเฝ้า
<laughs> สุดยอดเลยจื้อได้ดีแล้ว ว่าเรื่องบ้านนี่นะ
สองเท่านาบัวบกกลัวเป็นโทษบ้านโปดเมืองปางลำทางกุ้นหมู่อีปูนะสูนาดีหินตั้งบ้านทุ่มแซ่ฟ้าบันจานาโน
ນັ້ນມັນ ກໍແມ່ນການ ເລົ່າ ກອນເຊີ້ງບັ້ງໄຟ ຫຼືວ່າກອນບ້ານເນາະ ທີ່ວ່າເປັນມູນເດີມຂອງເອກະລັກໄທພວນ ການເຊີ້ງບັ້ງໄຟວ່າຊັ້ນຊະ ຕາມຮີດສິບສອງຕາມຄອງສິບສີ່ ແຕ່ບູຮານນະການເພິ່ນເຄີຍເຮັດສືບທອດກັນມາວ່າຊັ້ນຊະ ໄທພວນເພິ່ນກໍແມ່ນຄົນມູນເດີມເນາະ ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ຜູ້ເຖົ້ານີ້ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເນາະ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານເນາະ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ້ຜູ້ເຖົ້າ ອັນນີ້ກໍເປັນຝາກເນາະ ວັນນີ້ຝາກຕິດຕາມທາງ Facebook ຫຼືວ່າທາງຊ່ອງ YouTube ບ່າວສຽງແຄນແດນເມືອງພວນ ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເດີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ.
บ้านสีเชียงใหม่